นี่ผมอยู่ที่บ้านรานอครับพี่ ครับเส้นทางสายนี้ก็จะถึงบ้านกรงปีนังครับพี่ เดี๋ยวนี้เรามาดูเส้นทางครับ เส้นทางสวยขึ้นเยอะพี่เหมาะสำหรับการขี่ครับ เดี๋ยวนี้เส้นทางมาตรฐานครับพี่ ครับ นี่ก็คือบรรยากาศบ้านรานอครับก่อนจะถึงกรงปีนังครับ ก็จะล้อมรอบด้วยภูเขา ก็ภูเขาสันกาลาคีและภูเขาบูโดครับพี่ ที่นี่เกษตรกรก็ส่วนมากจะปลูกทุเรียนครับ ก็ที่นี่จะเป็นคนปัตตานีสมัยที่ทำนาเสร็จก็จะมาปลูกผลไม้ครับพี่ ก็เท่าที่ผมรู้ว่า เพราะว่าสมัยก่อนคนจะมาจาก ปัตตานีก็มา